สวัสดีนะครับผม อันนั้นบนไปก่อน อันล่างมันมันน่าจะประมาณ ยี่สิบนาทีน้ำจะเต็ม เดี๋ยวไป
ก็ปั่นในที่กว่าอีก ก็ปั่นในที่อีกยี่สิบนาทีจะเต็มก่อนไม่ได้ไง
ฮะ ได
แล้วก็ค่อยปั่นมาหาน้ำอย่างเงี้ย
้ ได้แล้วแต่เอาเลย <laughs> แล้วไปไถของใครมา
ล้อรถไม่ได้มารถไม่มี ไม่ได้เพิ่งมา
อันนี้ปิดแล้วใช่ไหม
ฮะ
อันเนี้ยมีคนสนใจเยอะอยู่นะ
ปิดแล้ว
ปิดไปแล้วใช่ไหมโอเคจะได้บอกเขา
ปิดแล้วรถจะมาส่งแล้วเขาผัด
อ๋อ
ธรรมชาติรถมันมีไม่ขาดประเทศนะ
อ่า
มันก็คงได้วันนี้
อ๋อ
เลยเขาผัดไปน่าจะเป็น ภายในสิ้นเดือนนี่ต้องได้
อันไหน
คันใหม่
คันใหม่ใช่ไหมเราขอรีวิวด้วยนะตอนจะไปรับนะ อันนี้เขาก็จะเอาไปเลย
เดี๋ยวเขามาส่งเดี๋ยวจะโทรบอกเดี๋ยวเขาจะรถมาส่งแล้วก็เอาคันนี้กลับ
อ๋อครับ ครับ น่าจะ ไม่เกินเดือนนี้
มันบอกดูภายในอาทิตย์นี้แต่ว่าแต่ว่าสิ้นเดือนน่ะแน่นอนเพราะว่ารถมันสั่ง
อ๋อ อ๋อ
เพราะเขารู้ว่าเราต้องรีบใช้
ใช่
แล้วงานตื่นมันจะไปลงน้ำลมมันได้พวกเนี้ย
เออเออพวกนี้มีลมอ่ะล่ะลมเยอะป่ะ
ก็ต้องเอาคันเก่าไปลงอีกอะ เยอะที่นาตะปองอะ
ล่ะ
มันจะมีอันท้ายอันเดียวจะไม่รู้ว่าคราวนี้มันจะหล่มมันจะเก่าไป
ไป เราไปดูการทำงานนะครับ ปิดไปแล้วนะครับผม สี่หกห้า ไอ ปิดที่สี่หกห้านะครับ แล้วก็ไปเอาอ่า เอ็ม หกสอง สี่ศูนย์ เอส ยู เอช นะครับผม โอ้ย ภาษาฝรั่งมันก็ชัดเจนเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูรถเกี่ยวข้าวนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ เดินเดินจากนี่นะครับ ดูน มันก็เดินไปนี่ไปนี่ไปนี่ นู่นนะครับ ไปเทข้าวนะครับ โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเอาซาลี่มาเนี่ยเรียก ขับขับไปเก็บที่ในบิ้งนาได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้โอ้โหบางทีรถเกี่ยวนี่ทอนะเพราะว่าเดินไกลมากแต่ว่าถ้าเป็น แถวภาคอีสานนะครับไปเกี่ยวเนี่ยอย่างน้อยมีค่าอุ้มนะครับนี่อย่างน้อยก็ต้องมีสองร้อยบาทนะครับเดินไกล เอา ค่าเกี่ยวแพงยังมาคิดค่าอุ้มอีกนะ <laughs> บางคนนี่นายหน้าเอาเองหรือเปล่านะครับหน้าเลือดมากนายหน้านี่ ขอบ่นเลยแหละเพราะว่าพี่สันโดนมาเยอะ อ่ะมาเข้าเรื่องของเรานะครับ อันนี้รอยปีสันไถนะครับไถได้สองสามรอยนะครับสามรอบ ไถไม่เข้านะครับ <laughs> เหนื่อยดินมันเหนียว แล้วก็ฟางมันพันด้วยโหเลย แก้ปัญหาด้วยการให้ตาอ้วนปั่นให้เหมือนเดิมนะครับ จบกว่า
ไอโดสามยังไม่อยากจะเข้าเลยอะ
<laughs> เหนียว ปั่นโลสามยังไม่อยากจะเข้า อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันวิ่งล่างนั่นเหนียวโอ้โห เหนียวมาก นี่นะครับ ถือว่าถ้าเกิดว่าคนซื้อไปใช้เนี่ยคุ้มนะครับ แต่ว่าอันนี้ศูนย์นะครับมาเอาไปนะถ้าเกิดว่าพี่สันมีตังเนี่ยเอาจะเอาเก็บไว้เลยนะครับคันนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้ประจำตำแหน่งของตาอ้วนตาอ้วนขับดีครับแต่ว่าตะเกินแกแกบู๊ไปหน่อยอีกคันหนึ่งนะ ที่ว่าขับ l สี่สิบ พังไปคันหนึ่ง แล้วตอนนี้แกก็ขับ l ห้าสิบ อ่าอยู่ที่ตะเกินอีกคันหนึ่งเนาะ อันนี้เจ้าของรถเขาเขาก็ เป็นเจ้าของอ่ะง่ายอ่ะก็ต้องถนอมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปเอา เอ็ม หกสิบสอง เนาะ ดาวหกหมื่นนะครับ คันใหม่ถ้ากลับเอาคันนี้ไปก็ ไม่มีหนี้สินไม่มีอะไรกันนะครับก็ปิดไปเลย แล้วก็ทางคูโบต้าช่วยดาวคันใหม่ หกหมื่นบาทนะครับ อันนี้ เฉพาะ บางคนนะครับไม่ไม่ทุกคนนะครับถ้าใครมีเครดิตดีก็ ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้เครดิตตาอ้วนเขาเขาเอามาหลายคันแล้วสี่ห้าคันแล้วนะคันหนึ่งก็จะใช้ประมาณสี่ปีแล้วก็ปล่อยนะครับ ไม่ไม่ไม่เอาไว้ใช้ต่อนะเพราะว่า เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่ามันเริ่มจะ ถึงเวลาจะซ่อมนะครับแกก็เลยปล่อยไปเลย แต่ว่าคันนี้ยังแจ๋วอยู่เลยครับประมาณ ประมาณห้าพันชั่วโมงนะครับ เหนียวมาก นี่ นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า แหลกละเอียด แหม ปั่นได้ดีเหลือเกินนะ ค่าปั่นก็ไร่ละสองร้อยบาทนะครับไถก็สองร้อย ย่ำวาน เอ้ยย่ำรูปแล้วก็แทกร่องก็สองร้อยบาทนะครับ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละสี่ร้อยบาท ค่าหว่านหกสิบบาทนะครับหว่านปุ๋ยสี่สิบบาท แล้วก็ฉีดยาห้าสิบบาทนะครับ ลงทุนไม่เยอะนะครับแถวแถวในเขต ภาคกลางนะรู้สึกว่าแถวบ้านผมนี่แหละจะถูกสุดแล้ว ประมาณ ถ้าเกิดว่าย่ำในบางที่ก็ไร่ละแค่ร้อยแปดสิบบาทนะครับ มาล่าเดี๋ยวคอยดูคันใหม่นะครับ เอ็ม หกสิบสอง จะลงนา ลงนาเป็นอาชีพเลยแหละ คอยดูว่ามันจะ เป็นยังไงเนาะว่าจะเข้าท่าหรือเปล่านะครับ แต่เขาบอกว่าลงนาแล้วมัน ถือว่าสะดวกสบายอ่ะ work อ่ะ ก็คันมันก็ค่อนข้างใหญ่ น่าจะปั่นแหลกดีนะครับสำหรับ เอ็ม หกสิบสอง นะ น่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์นะครับ อีกสักอาทิตย์กว่าๆ เราได้เจอกันแน่นอนนะครับ แกะกล่อง เสียดายมากคันคันที่ เมื่อมาเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วพี่สันก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะครับตอนแกะกล่องเจ้า l ห้าสิบ นะครับ เมื่อในคลิปที่แล้วนะผมบอกว่า อ่า สี่ สี่สิบเจ็ดเนาะอ่า สี่สิบเจ็ด แต่ว่าคนมาซื้อก็ต้อง ต้องดูดีๆอ่ะต้องตัดสินใจดีๆนะครับจะไม่เหมือนที่ศูนย์ที่ศูนย์ในวันนั้นเขาเข้ามาดู กำลังปั่นอยู่นะครับเขาก็บอกว่าโอเคเอาเลยนะครับ ปิดปิดที่สี่หกห้าถ้าเกิดว่าปิดข้างนอกนี้อาจอาจจะได้แพงกว่านิดนึงนะครับประมาณ ประมาณไม่เท่าไหร่นะประมาณหมื่นนึงสองหมื่นนะครับ แต่ว่าบางทีก็ไม่แน่นอนเนาะบางทีเขาก็อาจไม่เอาก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ศูนย์มาปิดแน่นอนกว่าก็ตามนั้นนะครับ อาจจะได้น้อยหน่อยก็ถือว่าชัวร์ อันนี้ก็มีงานทุกวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นว่าจะไปลุยหลมด้วยนะ จะเอาคันเก่านะครับจะเอาคันเก่าไปลุยหลมคือคันนี้แหละสองคันนี้แหละ ดาว เอ็ม หกสิบสอง มาเนี่ยไม่น่าจะเอาไปลุยหลมนะครับ อาจจะคอย standby คอยดึงเวลารถมันติดนะครับ โอ้มองดูไกลๆนึกว่าแต่หม่อมถนัดแดกนะเนี่ย <laughs> หม่อมถนัดแดกหม่อมถนัดแดกทำไมมาขับรถปั่นนาเนาะเนี่ย <laughs> ทรงคือกันเลยนะครับ ผมก็เป็น เอฟ ซี หม่อมนะผมชอบดูการ การกินฮะ โอ้เหนียวมาก พี่สันถึงขนาดหอบแดก หอบรับประทานนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับก็ต้อง อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าทิ้งไอ้ฟางมัน เน่าอะไรดีๆหลายๆวันก็อาจจะไถได้นะครับอันนี้มันโอ้โหติดฟางไปไม่รอด อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับนะฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ